สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ครับ กะเดินทางมาส่ง นะครับ เจ้าจอห์นเดียร์นะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ครับ อยู่อำเภอ นาวังครับ ส่งมอบสุดท้าย ก็สิบ่ได้เห็นกันอีกแล้วล่ะครับ ครับเดินทางมาส่งฮอดบ้านลูกค้าเรียบร้อย นะครับ <laughs> มาเป็นหนุ่มนาวังเต็มตัว นะครับมื้อนี้เป็นรถเพิ่นแหละครับ เมื่อวานยังเป็นรถผมอยู่นะครับ ก็ อันนี้แหละครับ อืม นะครับทำใจเสียดายอยู่แต่ว่ามันก็จำเป็นครับเพราะว่าผมสิจับ ฝามือเดียวบ่ได้ครับเพราะว่า ถ้าผมต้องการอัพซีซีผมก็จำเป็นต้องปล่อยเพราะว่า อ่าคือภาระหลายๆอย่างครับผมก็มีทั้งรถยนต์นะครับรถ เอ่อรถไถนี่อีกคันหนึ่งผมบ่ได้ผ่อนเนาะแม่ผ่อน เอ่อคันนี้ผมก็ผ่อนอยู่ผมก็เลยให้เพิ่นไปส่งต่อ ทางร้านอะไหล่นะครับผมก็ต้องลงทุน นะครับถ้าผมบ่ขายคันนี้ผมไปเอาคันใหม่มาผมก็สิได้รับภาระหลายเกินไปนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องปล่อยนะครับผม ส่วน เอ่อสิเอารุ่นไหนนั่นก็จั่งรอชมคลิปครับ เอ่อตอนนี้ผมก็ยังบ่รู้ว่าผมสิเอารุ่นใดเนาะ ก็ รถบ่ได้มีปัญหาหยังนะครับแล้วคนจะว่าอ้ายคือขายนะครับมันมีปัญหาหยังบ่หรือมันบ่ดีนะครับมันบ่ได้เป็นหยังเลยคือผมต้องการอัพซีซีเพื่อว่าผม เอ่อเฮ็ดงานบุกเบิกส่วนใหญ่นะครับ ดันดินปรับนานะครับเป็นงานแนวนั้นส่วนใหญ่คือมันมีเหตุผลของมันนะครับ จำเป็นต้องปล่อย นะครับเพื่อว่าให้เพิ่นได้มาดูแลต่อ นะครับเป็นหนุ่มนาวังเต็มโตเลยพี่น้องนะครับก็เสียใจนิดๆนะครับขี่รถมาก็น้ำตาซึมหมดละ แต่ว่าก็คือ จำเป็นต้องจากลานะครับเริ่มต้นใหม่ครับ คือ บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยรถมาก็ พร้อมใช้หลังคาใหญ่โน่นนี่นั่นนะครับเจ้าของรถถูกใจนะครับ ก็ คือสิบ่ได้พ้อกันอีกแล้ว นะครับมันเป็นหนุ่มหนองบัว ครับก็ ส่งต่อ ให้เจ้าของใหม่เรียบร้อยครับก็ ทำ เอกสาร ก็ผมก็จะเตรียมตัวกลับแล้วครับ ก็สิแวะเข้าไปที่ทำงานเก่าจักคราวไปหา อ่าพวกพี่ๆครับ ที่เคยเฮ็ดงานนำกันอยู่ศูนย์จอห์นเดียร์ครับ ก็ เอฟ ซี ก็อาจจะบ่เห็นอีกนะครับ <laughs> สุดท้าย ครับคลิปนี้แหละบ่เห็นอีกแล้วอาจจะลงคลิปนะครับไถนาไถหยังมันจะเป็นคลิปเก่าที่ผมถ่ายไว้นะครับเพื่อเอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องจะเอาคือจังขายรถคือยังเห็นลงคลิปนะครับอาจจะเป็นคลิปเก่าที่ผมลงไปนะครับส่งต่อเขาบ้านเรียบร้อยครับมาคำคำพูดให้เพิ่นนะครับผมก็ดูแลเพิ่นได้ซ้ำนี่แหละนะครับ
เปลี่ยนท่อออกให้แม่ก็ได้ เอาคันไปใส่ปุ่นก็ได้
ครับก็คือดูแลกันได้ส่ำนี้ครับมันจำเป็นเนาะคือจั่งผมเว้าไปก็ผมต้องการรถใหญ่ก็จำเป็นต้องปล่อยครับจับปลามือเดียวมันบ่อยู่ครับเพิ่นก็ได้มาอยู่ในที่ของเพิ่นครับแถวนี้เราก็มีจอห์นเดียร์อยู่แล้วเนาะคันหนึ่งสี่สิบห้าแถวบ้านนี่ก็หลายครับจอห์นเดียร์เอ่อเพิ่นก็ได้มาอยู่ที่ของเพิ่นนะครับเนาะขาดสิได้เป็นเจ้าของคือว่าล่ะนะครับมาค้ำมาคูณคือเก่าครับคือจั่งอยู่กับผมนั่นล่ะนะครับก็ผมก็บ่อยากเว้าหลายครับคือคือผมคันถ้าผมไปขยี้จุดบางเทื่อมันก็มันสิบีบผมเองครับบีบเพราะว่าหยังที่ผมอาจจะน้ำตาซึมพู้นล่ะพี่น้องขับรถมาก็ทั้งโอ้เสียดายก็ปานนั้นครับแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะเราต้องเริ่มต้นใหม่ครับจากลาไปเริ่มต้นใหม่ก็จำเป็นต้องปล่อยครับมาค้ำมาคูณคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาส่งมอบเรียบร้อยก็พู้นล่ะครับถ้าคันใหม่ครับคันใหม่แต่รุ่นใดตัวนี้ยังยังบ่รู้ครับยังยังยังตอบบ่ได้นะครับรอชมกันนะครับแต่ว่าอ่าคันนี้ก็มาอยู่พี้ล่ะครับหนองบัวลำภูนะครับอำเภอนาวังนะครับบ้านหยังผมก็จำบ่ได้พี่น้องสุรุปสุรบอิหยังผมก็บ่จักรับมอบสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายครับก็ส่งมอบกันได้ส่ำนี้ครับผมถ้าผมเว้าหยังหลาย <laughs> ผมย้านผมอดน้ำตาไหลบ่ได้ครับมันเป็นรถที่เราสร้างกับมือครับปั้นแต่งจนดูดีละนะครับก็ประมาณนี้แหละครับเอาสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้กันใหม่พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ